สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคม 2022 กัน สำหรับยูโรเมื่อวันศุกร์นะครับ เราก็จะเห็นว่าตลาดยังติดอยู่ใน Balancing Area นี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็น Up Move กลับขึ้นไปด้านบน แต่เราก็เจอ Seller กลับเข้ามา Active อยู่ดีที่ไหน ที่ขอบบนของ Balancing Area นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ใน short term ยังเป็น neutral อยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่าตลาดนั้นติดอยู่ใน balancing มา 7 วันนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราติดราคาติดอยู่ใน balancing area การเทรดตรงกลางระหว่าง balancing มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ เพราะก็อย่างที่เห็นตลาดนั้นเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง เทรดผ่านไปผ่านมาระหว่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเทรดแล้ว stop loss แคบเกินไป ก็จะมีสิทธิ์นะครับที่จะโดนเหวี่ยงเอา stop loss ออก เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับในการเทรดตอนที่ตลาดนั้น balancing โดย good trade location เวลาที่ตลาดนั้นเทรดอยู่ใน balancing ก็คือขอบบนนะครับและก็ขอบล่างของ balancing area โดยมี HVN ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 05237 เป็นจุดที่เราจะใช้เป็น reference point ที่สำคัญเนื่องจากว่าเวลาที่ตลาดนั้นจะเบรกออกจาก balancing area มันมักจะมีจุดเริ่มต้นที่ HVN นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง larger time frame สถานการณ์ค่อนข้าง bearish อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็น character เช่น ราคาลงมา test initial support short term buyer active แล้วตอนที่ราคากลับขึ้นไป test HVN ถ้าเราเห็นตลาดนั้นมี reaction พุ่งลงมาเริ่มต้นจาก HVN โอกาสที่ตลาดนั้นจะเบรกออกจาก balancing ซึ่งจะเป็น downtrend ก็จะมีโอกาสสูงนะครับโอเค เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังติดอยู่ใน balancing นี้เทรดด้วยความระมัดระวัง แต่ถ้าหากว่าตลาดนั้นเบรกลงไปใต้ balancing นี้ ก็มีสิทธิ์สูงที่มันจะลงไปแล้วก็เป็น downtrend ในระยะสั้นนะครับ นี่คือยูโร อย่างที่บอกไว้ในยูโรนะครับพาวดอลลาร์เองเกิดขึ้นมาแล้ว 2 วันก่อนหน้านะครับ นั่นก็คือตลาดเมื่อเบรกออกจาก balancing มันก็จะเป็น downtrend ลงไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเทรด long side จะมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะมันเทรดสวน bias นะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตั้งแต่เบรกลงมาจาก balancing area short term bias intermediate bias เป็น bearish ทั้งคู่ จึงมีสิทธิ์สูงมากที่ราคานั้นจะ expand range ลงไปสู่ downside อีก เพราะฉะนั้นถึงได้บอกไว้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี bias เป็น bearish short setup ดีที่สุด และปลอดภัยที่สุด การเทรดสวน bias มีความเสี่ยงสูงมากเกินไปนะครับ เพราะว่าต่อให้เรามี support ด้านล่าง แต่ถ้า bias มันเป็น bearish มันมีโอกาสสูงมาก ที่ตลาดนั้นจะ break support zone ด้านล่างๆ ได้ง่ายๆ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง bearish ทั้ง 3 time frame แบบนี้นะครับ เราเรียกว่า bearish multiple time frame alignment เรายิ่งควรโฟกัสไปในการเทรด short side เป็นหลักดีที่สุดนะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ ทองคำสถานการณ์คล้ายๆยูโรนะครับ เพราะตลาดนั้นติดอยู่ใน balancing นี้มาแล้ว ดูชาร์ต volume profile จะเห็นชัดกว่านะครับ เราติดมาละ 9 วัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ตลาดเทรดอยู่ตรงกลาง ระหว่าง balancing area พอดีเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่เคยบอกเหมือนกับยูโร เวลาตลาดเทรดอยู่ตรงกลางแบบนี้ มีความเสี่ยงสูงไปในการเข้าเทรดนะครับ เพราะว่า good trade location มันคือขอบบน และขอบล่างของ balancing area นั่นหมายความว่าใน short term นะครับสถานการณ์จะยังไม่เปลี่ยนแปลงแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากนักตราบใดที่ยังติดอยู่ใน balancing 9 วันนี้นะครับ โดย balancing 9 วันนี้เรามี HVN อยู่ที่ 1885 อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ถ้ามันจะเบรกออกจาก balancing เรามักจะเห็นจุดเริ่มต้น ราคานั้นจะพุ่งนะครับ ไม่ว่าจะพุ่งขึ้นแล้ว breakout หรือว่าพุ่งลงแล้ว break down มันจะเริ่มต้นจาก HVN เพราะฉะนั้น HVN จึงเป็น reference point ที่เราควรจะโฟกัสเวลาที่ตลาดนั้น balancing แบบนี้นะครับ โอเค นี่คือทองคำสำหรับ Bitcoin นะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นานมากละ fail breakout ตลาดมักจะจบลงด้วยการกลับลงไป test ขอบล่างของ balancing ที่มัน fail นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอมาเป็นเดือนแล้วกว่าที่ราคานั้นจะลงมาถึง balancing area low ซึ่งแน่นอนนะครับว่า short term มันเป็น bearish ต่อให้ time frame ระยะกลางมันก็เป็น bearish นะครับ แต่อยากให้สังเกตนิดนึงสำหรับ Bitcoin นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น bearish แต่ตอนนี้ราคานั้นลงมาสู่ area ที่สำคัญมาก เพราะถ้าเราดู big picture นะครับ สมมุติเราไปดู chart weekly อ่ะนะครับ นี่คือ chart weekly เราจะเห็นว่าใน larger time frame ตลาดมัน balancing อยู่ แล้วตอนนี้นะครับ ด้วยความจริงที่ว่าราคาลงมาถึงขอบของ larger time frame balancing area มันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่าถ้า stronger buyer หรือ larger time frame buyer เขาจะ active เขาจะกลับเข้ามาเทรด ตรงนี้แหละ คือ good trade location ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้สุดท้ายในอนาคตราคามันจะเบรกลงมาใต้ balancing area นี้ แต่ตอน first test ตอนที่ราคานั้นกลับมา test ครั้งแรกที่นี่ เราน่าจะมี reaction ของ buyer ดีพอสมควรนะครับ ไม่ใช่เพียงเท่านั้น seller ที่ short มาจากด้านบน เมื่อราคานั้นลงมาถึงแถวๆนี้ เขาก็จะต้องเริ่มคิดถึงการ take profit กันแล้วสำหรับ seller นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าใน short term สถานการณ์มันจะ bearish ค่อนข้างชัดเจน แต่ใน larger time frame ระวังให้ดีสำหรับคนที่ hold short อยู่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ support zone 31887 ถึง 32934 ลงไปจนถึง 28800 ถึง 30173 นี่คือ good trade location ถ้า buyer จะกลับเข้ามา active นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ